ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครกระเป๋าเก็บ Bitcoin นะครับกระเป๋านี้มีชื่อว่า Coinbase นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีกระเป๋านี้นะครับสามารถสมัครได้ฟรีเลยนะครับกดลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับกระเป๋า Bitcoin นะครับสำหรับ Coinbase เนี่ยบางแอปนะครับบางเว็บนะครับมันรองรับแค่ Coinbase นะครับไม่รองรับ Bitkub หรือว่า coin.co.th อย่างเช่น มีแอปตัวหนึ่งนะครับของค่ายหนึ่งนะครับที่รองรับแค่ Coinbase นะครับสำหรับการถอนเงิน อย่างเช่นSurvey Time นะครับ Survey Time เนี่ยก็ถอนเป็น Bitcoin นะครับผ่านกระเป๋า Coinbase นะครับโอเคนะครับซึ่งมันไม่ได้รองรับ ทุกกระเป๋านะครับบางเว็บเนี่ย มันอาจจะรองรับแค่กระเป๋าเดียวนะครับเราจะต้องมีกระเป๋า Bitcoin หลายๆกระเป๋านะครับในการเก็บ Bitcoin อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระเป๋าที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีเก็บไว้นะครับเพื่อที่จะไว้ใช้ในการเก็บ Bitcoin นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่จะสมัครนะครับก็ค้นหาที่ Google ก็ได้นะครับ Coinbase หรือว่าจะกดลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ กรอกชื่อจริงนะครับนามสกุลอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับจำเป็นจะต้องอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับใครที่ยังอายุไม่ถึงเนี่ยก็ ใช้ข้อมูลของผู้ปกครองได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเรากดสร้างบัญชีนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับยืนยันอีเมลของคุณนะครับก็ให้เราเข้าไปที่อีเมลที่เราใช้สมัครเมื่อกี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่อีเมลแล้วนะครับผมก็จะเจอนะครับอีเมลข้อความนะครับ Coinbase นะครับโปรดยืนยันที่อยู่อีเมลของคุณนะครับ กดยืนยันได้เลยนะครับผม ยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าการยืนยัน ขั้น สองขั้นตอนนะครับก็เป็นประเทศไทยอยู่แล้วนะครับสลับเบอร์มือถือนะครับมันมีบวก66นำหน้านะครับก็คือไม่ต้องกรอกศูนย์นำหน้านะครับเราแค่กรอกแค่9ตัวพอนะครับ โอเคนะครับจากนั้นก็กดส่งมาเลยนะครับเราก็รอข้อความยืนยันนะครับ แล้วก็เอารหัสนะครับ6ตัวนะครับมากรอกลงในช่องนะครับผม จากนั้นก็กดส่งนะครับ โอเคนะครับคุณต้องการโอนเงินดิจิทัลไปยัง Coinbase ใช่หรือไม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราข้ามไปก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าเราสมัครแล้วเรายังไม่อยากโอนเงินนะครับตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการสมัครกระเป๋า Coinbase นะครับในส่วนของ Coinbase เนี่ยมันมีการใช้แอปบนมือถือด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดแอปนะครับก็ไปที่ Google Play Store นะครับดาวน์โหลด Coinbase ได้เลยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดแอปไว้ให้ด้วยนะครับพร้อมกับลิงก์สมัครนะครับไปดาวน์โหลดแอป ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะดูผ่านมือถือนะครับเข้าเช็คในแอปได้เลยนะครับไม่ต้องเข้าไปที่เว็บนะครับแบบนี้เสร็จเรียบร้อยละสำหรับการสมัครกระเป๋าอันนี้ไม่ต้องยืนยันบัญชีธนาคารนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถโอนเงินผ่าน Coinbase เนี่ยเข้าไปยังธนาคารได้โดยตรงนะครับมันจะต้อง โอนไปยังอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับที่มันมีการเชื่อมต่อบัญชีธนาคารแล้วเราก็สามารถโอนเข้าธนาคารได้นะครับผมอย่างเช่น เรามียอดเงินใน Coinbase จากการทำแอปฟรีเว็บฟรีต่างๆเก็บไว้ใน Coinbase แล้วนะครับเราอยากจะโอนเงินสกุล Bitcoin เนี่ยไปอีกกระเป๋าหนึ่งทำแบบไหนนะครับก็ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์นี่ฮะตอนนี้ที่ผมเข้าอยู่นะครับแล้วก็ดูที่ด้านขวามือนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าส่งกับรับนะครับกดเข้าไป สมมติเราอยากจะโอนเงิน Bitcoin นะครับจำนวน100ดอลลาร์นะครับที่เรามีอยู่ในกระเป๋าของเรานะไม่รู้ว่ากี่บาทก็แล้วแต่นะครับสำหรับช่องนี้นะครับก็เอาเป็นที่อยู่อีกหนึ่งกระเป๋านะครับที่เราทำการผูกบัญชีธนาคารไว้แล้วอย่างเช่นตัวอย่างนะครับผมยกเป็นตัวอย่าง Bitkub นะครับผมอันนี้คือมันสามารถโอนเงินเข้าธนาคารได้นะครับผมได้ทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วเราก็มาเอาลิงก์กระเป๋าของเรานะครับ Bitcoin ต้องเป็น Bitcoin เหมือนกันนะครับผมเราจะฝาก Bitcoin เข้ามานะครับก็ให้เรามาเอาลิงก์กระเป๋าตรงนี้นะครับฝากเหรียญนะกดเข้าไป แล้วเราก็คัดลอกลิงก์กระเป๋าของเรามานะครับ มาวางลงตรงนี้นะครับผม นี่วางลงไปนะครับ หมายเหตุนะครับเราก็เขียนก็ได้เราไม่เขียนก็ได้นะครับจากนั้นก็ กดดำเนินการต่อแค่นั้นเองนะครับเป็นการโอนย้ายในส่วนของยอดเงิน Bitcoin เนี่ยไปยังกระเป๋าอีกหนึ่งกระเป๋านะครับเพราะว่า Coinbase นะครับไม่สามารถโอนเงินผ่านเข้าไปยังบัญชีธนาคารโดยตรงได้เลยนะครับตรงนี้ก็ ใช้เป็นเก็บ Bitcoin อย่างเดียวนะครับผมโอเคนะครับวิธีการสมัครก็ประมาณนี้นะครับไม่ยากนะครับในส่วนของ Coinbase นะครับเพียงแค่ว่าเราจะต้องมีอายุ18ปีขึ้นไปนะครับแค่นั้นเองนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับ เงินต่างๆนะครับเป็นกฎหมายนะครับผมนะก็ระวังกันด้วยนะครับอย่าทำผิดกฎนะสำหรับคนที่อายุไม่ถึง18ปีนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามสำหรับ การสมัคร หรือว่าการหาเงินฟรีต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ